เทศบาลตำบลเขาพระงามจังหวัดลพบุรีจัดงานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เทศบาลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีจัดงานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดสิริจันทรานิมิตรวรวิหารตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีครับโดยมีนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระงามผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานลพบุรีส่วนราชการเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเขาพระงามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมภายในงานนี้ ทั้งนี้ประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามครับจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปีเพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนในตำบลเขาพระงามได้ร่วมกันสร้างมหาบุญใหญ่ในช่วงสงกรานต์โดยการส่งน้ำพระพุทธรูปองค์หลวงพ่อพระงามพระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาลจำลองพร้อมกับส่งน้ำพระสงฆ์ณวัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหารตำบลเขาพระงามครับโดยประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นจากการริเริ่มสร้างสรรค์ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในตำบลจากกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นที่ได้ร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามให้กลายเป็นประเพณีคู่บ้านคู่เมืองสืบทอดไปชั่วลูกหลาน โดยขบวนประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงามก็จะมีรถบุพชาติที่สวยงามมีเทพธิดานะครับเทพบุตรอยู่บนรถบุพชาติความงดงามของพุทธศาสนิกชนที่ร่วมใจกันดึงเชือกยาว เก้าสิบเก้า เมตรเพื่อชักบุษบกหลวงพ่อพระงามจำลองแห่ไปตามเส้นทางในชุมชนกว่า ห้า กิโลเมตรซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่เชื่อว่าการชักพระจะช่วยให้เกิดอานิสงส์ผลบุญทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลและการทำบุญจะช่วยส่งบุญกุศลให้ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ประเพณีชักพระยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างวิถีชีวิตของคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมกับประเพณีและแสดงถึงความพร้อมใจในการทำจิตกิจกรรมต่างๆร่วมกันและเปิดโอกาสให้ผู้เฒ่าผู้แก่ครับได้มีโอกาสส่งน้ำหลวงพ่อพระงามเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ